หลังจากบ่ได้เล่นกับ <chuckles> แต่มาลัยน่ะแม่แอนเย็บแล้วนะพี่น้องเย็บแล้วแต่ก็ยังให้เหมือนเดิมนะครับผม ยังให้คือเก่า ยังให้คือเก่า มาลัยเรายังแจกเหมือนเดิมนะครับผมบางทีเพิ่นที่ให้มาเพิ่นก็ให้คือเก่านะครับ ทีมงานผู้ไทยบ่าวผู้ไทยสตูดิโอนะครับ
FC เพิ่นโอนเข้ามาให้ อันนี้ จากนักร้องใหม่จากพี่ดาว
ได้หลายนักร้องใหม่หลานสาวได้หลาย
นี่ไม่ได้เย็บให้แดนเซอร์
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ่ได้เล่นก็ประมาณนี้นะครับ ทีมงานก็จะ พักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันนะครับพี่น้องครับ
แล้วงานแล้วตีฆ้อง โอ้ยแย่ๆครับ ผมบ่ได้ผมอุตส่าห์ ฝึกฝีมือนะครับ ว่าจะฉายแสงอย่างน้อยครับ พลาดเลยครับ
<chuckles> บ่ได้เกิดซ้ำ
พลาดอีหลีครับบ่ได้เกิดเลยครับ
บ่ได้เกิดซ้ำนักร้องใหม่แม่นบ่
แม่นครับกำลังไปได้สวยครับ
ตายตีคอ
โอ้
ช่วงที่ถาพี่น้องก็สิไป เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับก็ ดีใจอยู่หัวหน้าเพิ่นก็โอ้ซอยมาเนาะถ้าบ่มีเพิ่นนี่ก็แย่คือกันครับผม
แย่ทุกคนแหล้ว
แม่นครับผม
เออ
เนาะเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ก็บ่คาดฝันขึ้นคือกันครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับมาลัยออนไลน์แม่ๆนะครับผมครับผม
อืม <chuckles>
เมียโทรมาแล้ว
ครับ
แม่ก็เสียสิทธิ์ค่ะ คุณแม่เสียสิทธิ์จังไหนคะแม่บ่ได้ของมาไล่ แม่เสียสิทธิ์
อันนี้ก็สิพามาเก็บบรรยากาศเบื้อง
ฉันก็เอาดีให้
สวัสดีพี่หนิงทินกรค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ล่ะ
<chuckles>
อาจารย์ตัวรู้อยู่ไสห
จานตุ้ยเนี่ยจานตุ้ย
อาจารย์เปลี่ยนเป็นอันนี้ซะ
ไม่แกะออก
เดี๋ยวให้
แม่แอม จ่ายมาลัยแล้วนะครับตอนนี้แจกมาลัยแล้ว
เอาทำนี่ล่ะ ฮัลโหล
หมอลำแต่งโจ๊กเกอร์ หมอลำแต่ง
เป็นบาตุยบ่ทันได้
สาวน้องกับโจ๊กเกอร์นะคะ คือบอ ขาดทีมนะคะ
มันต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
อันนี้จากไอ้ FC ออสเตรเลีย
ของแม่ยังครับ
อะไรมันจริงๆมันเขียนบ่ทันมันเย็บบ่ทัน
เยี่ยมบ่ทัน
FC หลายด้านมากครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าตอบ
เย็บบ่ทัน
ขอบคุณครับของแม่ยังครับ
ของ FC เพิ่นบ่ออกนามจ้ะ
เพิ่นบ่ออกนามครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
<chuckles> อันนี้ของอีกหลายเจ้าทั้งของแดนเซอร์พี่น้องครับหลายครับหลาย
นี่ละมันมาหมอดขัง
เวทีนะคะ ตามไล่เลยค่ะ โอ้ยพี่นิ้งหาย
บรรยากาศโดยรวมนะครับผม
สวัสดีเหมือนกันนะคะ ลืมหมดกัน
บรรยากาศโดยรวมพี่น้องครับผมเก็บบรรยากาศ ให้ความอะไรทุกคนนะครับ
ท่านเด่นกับพวกมาได้มากนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับแม่ติ๋ม เบลเยียมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ฟังทั้งหมดก็เป็นบ่าวผู้ใดกำลังเก็บของพี่น้องกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ
ฮัลโหล
<laughs> พักผ่อนแล้วกลับกันใครบ้านมันนะครับ
เออ โอเคยังสบายสบาย
โดยรวม ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็เก็บเรียบร้อยนี่เป็นเวทีเครื่องเสียงนะครับ เวทีเครื่องเสียง ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยพี่น้อง
อันวงเงินผันไล่สดตามอยู่หุ่น
<laughs> เออจานบิว โอ้โห
ธรรมดาละวงดังเนาะ
ได้มาอะไร
ยังไม่ได้เล่นครับโอ้โหได้เงินแล้วได้มาอะไรแล้ว
แล้วก็มีอีกของช่างน้อยอยู่
อ๋อครับ
คนละพวงคือเก่า
ขอบพระคุณแฟนคลับนะครับ
มาจากช่างน้อยมาจากช่างน้อยนะผมยังเพิ่นไปเอาอยู่มั้ง
ครับผม
ก็นอกจากว่าขออนุญาตอิหยัง
โอ้กันไปเย็บอยู่ ยังไม่มานะครับ
รอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าเราจะได้เล่นวันไหนนะครับ
เต็มถูกต้องนะ
อีกเป็นเดือน แน่นอนล่ะ
<laughs> เป็นเดือนก็ต้องรอนะครับถ้าเป็นของรักแสงทองฟินแลนด์นะครับผม
ประมาณ 2 อาทิตย์บ่ฮอดเดือนหรอกประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละ 2อาทิตย์บ่เกิน 2อาทิตย์
แล้วเจอกันครับผม
หาเวลาทำมาหากินต่อไปเฮาบัดนี้ นี่แหละหลานสาวบ่ได้เกิดเลยครับพี่น้อง
โอเคโอเค ต้องว่ากัน
ยังไม่ถึงเวลา
ฮะ
ไอ้มันก็เป็นช่วงวิกฤต
โอ้ยเอาสภาพ
ตำรวจสำลี มานะครับผมเว้าคนเว้าก็ถูกเบิด
จ้ะ
นะครับผมไม่ รอพี่น้องรอต่อไปรอ15ยังคือเก่านะครับพี่น้องฝากติดตามให้กำลังแรงใจ ทีมงานพวกเขานำนะครับผมยังอยู่คือเก่า ยังอยู่กับ FC เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมาลัยเพิ่นเอาไปเก็บแล้วส่วนหนึ่งนี่ เอาไปเก็บแล้วส่วนหนึ่งนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
จากไผน่ะอ่านให้เพิ่นได้หน่อยผ่านช่องนี้ก็ได้
นักร้องใหม่นะคะจากพี่หมวยค่ะจากพี่หมวยอันนี้ก็จากพี่ดาว
อ๋อพี่ดาว <laughs> พี่ดาวเรานี่เอง <laughs> เออ
อ่า ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ บรรยากาศอยู่ทั้งคนกับ แจกเยอะๆไปบ้านไฟบ้านมันมาดิพี่น้อง <laughs> บอดอยู่ข้างในพี่น้องบ่อยากไปกวนแล้วพี่น้องเขาเสียใจอยู่นะครับ ทางผมก็จะเป็นอาหารการกินพี่น้องอาหารการกินอยู่ตรงนั้นนะครับผม คือจะเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาคือแม่ครัวเฮ็ดไปเลยนะครับผมพี่น้อง เฮ็ดไปให้กินเลยนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยว คุณละพี่น้องข้างในคุณ นักแสดงของเราอยู่ข้างในก็เยอะนะครับ เป็นบรรยากาศไป รอบๆเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วพี่น้องครับผมจะพาขึ้นไปเบื้องบรรยากาศด้านบนครับผมนักดนตรีขึ้นไปหมดแล้วหลังจากลงมารับมาลัยนะครับ เก็บบรรยากาศแล้วเร็วๆเลยครับผมคลิปนี้นะครับผม โอ้ หน่อย บรรยากาศยาวๆของบ้านพักครับผมนี่เนี่ยก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นไง
เฟลครับเฟลเลยครับ
เป็นยังไง
โอ้ ว่าสิจวดคักๆตัว
เบิดสภาพเลยเนาะ
เบิดสภาพเลยครับ
นอนตำรวจ
โอ้
จวด น้ำชาต่อก็ได้
<laughs> อาจจะเป็นจังซั่นล่ะครับจวด
แต่ว่าจะแก้ส่งอีกเด้
<laughs> ไอ้นี้
<laughs> ผิดพลาดนิดหน่อยวันนั้นใช่ไหม
ผิดพลาดหลายอยู่ครับวันนี้
<laughs> มื้อนี้เอาไหมมื้อนี้เอาไหมจวดไหมมื้อนี้
จวดไหมครับมื้อนี้
ได้มาหลายๆบ่
ได้ กะพอได้อยู่ครับพอได้ใส่น้อยนึงอยู่ครับ
แล้วก็ได้ผ่านจากสร้างหน่อยก็มีอยู่เดี๋ยวเพิ่นไปเอามาอยู่มั้งเดี๋ยวเพิ่นก็มาแจกอีกรอบนึงนะครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณ FC หลายๆครับขอบคุณ
ยังหักเหนียวแน่นคือเก่า FC แสงทองฟินแลนด์นะครับผมเก็บบรรยากาศเร็วๆไปเก็บของแล้วไปนั่งเรียนที่พุ่นเฮาไม่ต้อยเป็นไงคือเสาคือเหงาคือหงอยแท้
ครับผม ครับ
มาไล่ก็ได้อยู่เนาะแม่นบ่
อุ๊ย มาลัยยังบ่ทันได้ได้อยู่ค่ะพี่น้อง อุ๊ย ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ แต่ว่าหั้งบ่ทันได้เห็นค่ะ
ได้
แต่ว่าเพิ่นก็
สร้างหน่อยเพิ่นจะเอามาให้อยู่มั้ง
บ่แบบว่าบ่แม่นว่าบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะเนาะแบบว่าเราก็กำลังเริ่มงานเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าจะมอบให้ทีหลัง บัดนี้ก็ยังเฮ็ดมาลัยก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ค่ะ
เห็นเพิ่นมอบแล้ว แม่นบ่ได้เล่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
แม่นค่ะเฮ็ดมาลัยก็บ่ทันได้แล้วอยู่บ่แม่นว่าบ่เห็น
ตายเก็บบรรยากาศด้านหลังเวทีด้วยนี่
ค่ะ บ่แม่นบ่เห็นมาลัยเด้อค่ะแม่ต้อยขอโทษหลายๆแบบว่าเราก็ว่าเตรียมความพร้อมว่ามาลัยเพิ่นก็จะให้ทีหลังเนาะเวลาเราทำการแสดงจั่งซี้นะค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะได้นำหมู่อยู่ค่ะ
โอเคไปเอา ไปพี่น้องมาเนี่ยทางพี่ แยกย้ายกันมาพี่แล้วพี่น้องในห้องพักของเซา ครับ ช่างน้อยมาแล้วคนเหยียบมาไล่พี่น้อง
ครับ มาไล่กับสั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
มาไล่กับพันแล้วแล่นหน้าแล่นหลังจนว่าหมอลำสิเด่นแล้วดีนะมัน
โอ้ตามหน้าตามหลังอยู่ครับผม
เหตุการณ์เกิดที่สี่ก้อนทำให้สั่นกับวุ่นวาย แบบมาไล่วุ่นวายได้ว่าวุ่นวายแนวอื่นว่าวุ่นวายมาไล่แท้ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าคือรอต่อมาแจกมันวะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นแม่แอนเนี่ยเขาเพิ่นแจกหมดเลยแจกเมื่อกี้
แม่นตอนนี้ผมก็เริ่มแจกใกล้จะครบแล้วครับผม
โอเค
โอ้สุดยอดพี่น้อง
<laughs> สั่งหน่อยเป็นที่เบื้องหลังอีหลีพี่น้องบ่เห็นป้ายเห็นคือมือนี่เป็นมือที่ยากที่สุดบอกตรงๆคือ
เบิดมือเลยครับวันนี้บ่ได้ไปไสเลยครับผมบ่ทันได้กินข้าวแลงทันกินข้าวเที่ยงอยู่ครับ
เย็บมาลัยเนี่ย ครึ่งแสนยังมาน้อยเด้
โอ้มันแสนเติ้นครับผม
แสนกว่าเนาะ
แม่นแต่ของตุ้ยเขาเคลียร์กับ70,000แล้ว
แมนเบิ่งว่าพี่น้อง
สองคนเด้ครับ
ตุ้ยกับเคสกับ70,000พี่น้องคิดเบิ่งเอา
แม่น สองคน
ของผู้ละนิดน้อยไปเนี่ยเอาผู้ละ5-6,000นี่บ่อึดแม่นบ่
40,000ครับ แม่นแสนกว่า
โอ้
โอ้สุดยอดครับผมกลับมาเป็นหยังพี่น้องเนาะ
เอาไหม
รอกันเอาไหมครับผม
รอต่อไป
รอต่อไปครับผม
แล้ว เราจะบอดยังไงไปเอานั่งเด่นพี่
ครับผมเดี๋ยวไปหาเรื่อยๆครับผม
เต้ยรังสิมันเป็นไง
ครับพ่อพี่น้องครับผม้
โอ แต่งหน้าเรียบร้อย
ลาขึ้นเรียบร้อยหมด
น้องเต้ย
นั่งบอกก็สมจิตพี่น้องเอ้ย
น้องสมคิดออกมาไล่มาให้เต้ยครับผมเต้ยอันนี้กลับมาไล่นั่นนะ
เอียง
มาไล่กับสมคิดนั่นนะ
ผมสิกัดข่อย
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่นะผมทีมงานนักดนตรีทุกท่านนะผมที่พี่น้องกะ มาหากินน้ำโคกน้ำเคิร์กก็สิได้พักผ่อนผู้ใดจะเดินทางกลับก็สิเป็นมื้ออื่นบ่สุคนตัวนะแม่นบ่บ่ตัด
ครับผม มื้อกันครับต้องรอฟังไอ้คำแจ้งหัวหน้าอีกครับเดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นสิลงมาแจ้งอยู่ครับคือจังไดเพิ่นก็สิเอิ้นขึ้นเข้าไปประชุมอยู่
ครับแจ้งหัวหน้าอีกรอบนึงนะครับผม นะพี่
คิดว่านะ
ลงว่าพี่ดอกขึ้นมาที่มันคนหลาย
อืม
นะครับผมขอบคุณพี่น้องแล้วกันครับผมที่ให้การติดตามพวกเราทุกคนนะครับผมได้มาเราก็มาไล่กันทั่วหน้านะครับผม ตอนนี้ยังมาทันเหรียญนี่อย่างเลยนะครับผมแต่ว่าพี่น้อง FC ยังหนาแน่นนะผมนี่ อาน้องตีเสื้อก็ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับจานวิวนี่รองเท้าใหม่พร้อมหมดแล้ว
เสื้อก็ใหม่ ครับ รองเท้าใหม่ยังไม่ได้ลองเลยครับผม
นะครับผมอ่ะเก็บบรรยากาศประมาณนี้พี่น้องครับผมคลิปเร็วๆยาวๆฝากตอนพี่น้อง
โน้ตใหม่พอ
FC ทุกท่านยังให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมคลิปนี้ไว้สักนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ดูคลิปจนจบคลิปนี้ไว้สักนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย